ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผม GamerTV เช่นเคยนะ ตอนนี้คุณก็อยู่เกม Devil May Cry 3 Dante Awakening Special Edition Mission 14 กันแล้วนะฮะ ซึ่ง Mission 13 เราได้สู้กับดันเต้ไป ซึ่ง Mission 13 ผมขอตัดไอช่วง Secret Mission มาเป็นตรงที่ว่าเล่นและผ่านกับไอช่วงเวอร์จิลด้วยนะ เพราะว่ารู้สึกว่าคลิปยาวมากเลย โอเค Mission 14 นี้ก็ โอเค เข้าไปดูเถอะ อธิบายไม่รู้จะพูดอะไรดี โอ้ย เดี๋ยวนะ โอเค
Are you gonna go?
Yes, I'm going to finish him off.
Well, you might as well forget it, because you're no match for him.
Regardless, I must go. I had a chance to stop him before, but I couldn't. I'm responsible for all this mess.
Responsible. Does it bother you that much?
He's my father. Besides, who else can undo what he's done? A demon like you wouldn't understand.
Father and family, huh? Well, I'll go too. But you better hurry if you don't want me to take all the credit.
โอเค อย่างเดิมครับ custom file stylish Royal Guard เดี๋ยว Royal Guard นี่ โอเค จะได้ละ ใกล้จะได้เลเวล3ละ item ตอนแรกเนี่ย ด่านเนี้ยเราจะได้หมัดของเบวูฟมา งั้นขอซื้อ item ก่อนแล้วกัน เดี๋ยว ท่าของเบวูฟค่อยซื้อทีหลังแล้วกัน โอเค ไปไปไป เนี่ย เห็นไหมเราจะได้หมัดของเบวูฟมา ซึ่งเป็นอาวุธที่โจมตีแรงที่สุดใน Devil May Cry 3 แล้วนะฮะ โอเค เราไปที่ไอ้ร้านค้าก่อนอะเนี่ย เปลี่ยนไป เออ ไม่ใช่ ลงยะ เอ็กนี่รู้ได้ไปเลย เววูเข้ามา action หน่อย เนี่ย เดี๋ยวผมว่าจะซื้อกระโดด2ชั้นแล้วก็ไอ เบสอัปเปอร์คัต นี่โคตรเท่อะผมชอบหมัดเบวูก็ตรงที่ว่า ถึงเราไม่ได้ใช้อาวุธมัน แต่ว่า ก็มีหมัดเบวูฟติดอยู่ที่ตัวเห็นไหมฮะเป็นเกาะเป็นเกาะ เดี๋ยว เจอชาร์จได้ชาร์จได้ เจออีเจอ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  เจอ เดี๋ยวนะ เจอ เจอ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  โอเคเบบุ๊กผมก็ไม่ค่อย ใช้ไทม์ไปเท่าไหร่เดี๋ยว ค่อยเรียนรู้แล้วกัน มา แตกอย่างเร็ว โอเคไป โอ้โห ของเขาดีจริงครับ โอเค ซึ่งตอนนี้ปราสาททั้งหมดทั้งมวลนี่จะมั่วหมดเลยนะ เพราะว่า ปราสาทมันพังแล้วก็ เหมือนทุกอย่างจะมั่วหมดเลย ทางเข้าทางอะไร นะฮะ เห็นไหมครับ ตอนแรกห้องนี้ก็เป็นห้องที่เราตีเลเซอร์ใช่ไหม แต่ว่ามันก็จะหายไปเหมือน ทางมันมั่วหมดเลยอะฮะ โอเค มาปุ๊บ ซื้อปั๊บ ไอตัวนี้ก็ โอ้โห ไม่ได้เจอนานเลย เจอ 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 โอ๊ย ไม่โดน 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 เจอ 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 มาสิ มา เจอ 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 โอ๊ย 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 โอ้โห โอ้โห รู้มะ รู้มะ เจอ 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 ถอย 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 เจอ โอ้โห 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 โอ้ย โอ้โห โอ้โห มันไม่ให้ทาง เจอ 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 มันไม่ให้ช่องว่างให้เราไปเลย โอเค ประตูเปิดแล้ว รู้สึกว่าแต่ละทางตอนนี้ มั่วไม่มี ทิฏฐิเลย เชื่อ เห็นไหมครับ ทางก็จะ มั่วสลับกันไป โอเค ตรงนี้ผม โอเค ตอนแรกผมไม่รู้ไงมันลงไง Holy Water เชดของดีด้วย เดี๋ยวใช้เลือกไอ อะไรวะ ไอแกอะไร water มันมีดีตรงที่ว่า มันสามารถพอเราใช้แล้วมันสามารถ ทำให้บอสแต่ละตัวเลือดลดเหลือครึ่งหลอดได้เลยนะฮะ แต่ว่าราคาจะอยู่ในราคาสูงอย่างน้อยก็ประมาณ10,000กว่า มาสิ เจอเจอเจอ เจอ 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 เจอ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  เฮ้อเจอ โอ้ย เจอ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  เจอ เจอโอ้ย เอ้ยบอกไม่ทันเจอ เจอเจอเจอ เอาสิ เจอเจอ เจอ เจอ โอ้โห โอ้โหโอ้โห อย่าขวางสิไอ้ลูกน้องเนี่ย เจอเออเจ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 อ อุ้ย ไม่โดนไม่โดน โอ้โห มันมาขวางอะไอ้พวกลูกน้องเนี่ย ไม่ชอบเลย เออ ตายสักที แหมมาขวางอยู่ได้ ไป ประตูตรงนี้เป็นประตูที่เราเข้ามาสู้กับเบวูฟใช่ไหม เดี๋ยวสังเกตดีๆฮะตอนเราเข้าไปเห็นไหมครับ ทางก็จะมัวยุ่งเหยิงกันไปหมดเลยครับ ตรงนี้เราต้องสู้อีกแล้ว ลูกปั้น หมาหมา โอ้ย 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 รู้สึกว่าไอ หมัดเบวูฟนี่สามารถกระโดดกระโดดแบบว่าโจมตีได้หลายครั้งนะฮะแต่ผมไม่รู้ว่าทำไง รู้สึกว่ากระโดดปึ๊บ ปึ๊บอย่างเงี้ยแล้วก็กดกระโดดกระโดดตีกระโดดตีเรื่อยๆซึ่งผมใช้คีย์บอร์ดเล่น ทำยากครับทำยาก เจอ โอ๊ย โอ๊ย เจอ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 โอ๊ย เจอ เจอโอ๊ย เจอเจอ ซึ่งตอนนี้ ไม่มีจอยใช้แป้นพิมพ์เล่นเอา ก็เลยทำยากหน่อย อันนี้อะไรวะ โอ้ เจอ เจอเจอโอ้ยอย่าบังสิ เจอเจอเจอ อย่าบังสิไอตัวนี้ก็บังจังนะ บอกได้บอกได้บอกได้ โอ้ย โอ้ย เจอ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  เจอ เจอเจอ เจอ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  เจอ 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 เจอเจอเจอโอ้ย เจอเจอเจอ โอ้ยเจอเจอเจอ เจอเจอเจอ เจอเจอ จีเจอเจอ เจอ เจอ อ๋อเมื่อกี้ทางนี้ใช่ไหม โอเคโอเคเมื่อกี้ สู้อีกแล้ว สู้อีกแล้วเชื่อ เจอ คิโดคิงเคเชื่อ ไอพวกนี้มาขวางมาขวาง เจอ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  จ้า เจอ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  เจอเจอ เจอเจอ จีเจอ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  เจอ เจอ เจอโอ้ย เอ้ยเจอเจอเจอ เจอ โอ้ย เจอเจอเฮ้ยเจอเจอ โอ้โห โอ้ยงงกับทาง เดี๋ยว โอเคตอนนี้ โอเคแป๊บตอนนี้กำลังงงกับทางอยู่ อ้าวไปไหนต่อเนี่ย โอ้โห ยังไม่หมดอีกหรือไงโอ้โห เจอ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  เจอ มาสิเอาสิเอา โอ้ย เจอเจอเจอ มาสิมาสิ เอาสิ เจอเจอ เจอ เดี๋ยวคือตอนนี้มั่วแล้วมั่วแล้ว โอเคโอเคแป๊บ ทางไปทางไหนวะ สลืมสลืมหมดแล้วเว้ย โอเคโอเคถึงละเนี่ยฮะช่องสุดท้ายละ เจอเจอเจอ โอ้ยโอ้ย โอ้ย เจอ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  เจอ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  โอ้ยโอ้ยโหกาแตะ เจอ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  โอ้มีอีกอ่ะมีอีกงาน เจอเจอเจอ เมื่อกี้จริง เจอ โอ้ ซึ่งถือว่าเราย่อนการ์ดนี่แรงใช้ได้เลยนะฮะ เวลาจิ้มเนี่ย โอเคเดี๋ยวนะบูโอ๊บได้อะไรละ3เหลืออีก1อัน ไป โอเคตอนนี้ทาง มัวยิ่งเยอะหมดแล้วฮะ งั้นเราต้องไป ทางไหนต่อ โอเคมีประตู โจทย์เก่า โจทย์เก่าเพื่อน เดี๋ยวให้ได้ลิ้มรสกับอาวุธใหม่ดูนะเพื่อน เราเจอนายทีไรอยากให้นายได้ลองอาวุธใหม่ของเราทุกทีนะ นี่เจอไปหลับลงไปลงไปเจอเจอเจอ เป็นไงล่ะ เจอเจอเจอ โอเค ตรงนี้ก็ให้เราเข้าตรงนี้ไปครับ พวกน้ำลังสู้ครับ คุ้นไหมครับ ตรงนี้คุ้นไหม แหม รู้สึกคุ้นๆนะฮะ คุ้นจริงเลยจริงนะฮะ ป่ะป่ะป่ะ โอเค ตรงนี้ มีโอฟใช่ไหม เก็บป่ะ เก็บป่ะ โอเค ก็จะเข้าช่วง cutscene นะฮะ จบ mission อีกไปแล้วครับ เร็วจริงๆครับ mission นี้ เรามาดู time กันเดี๋ยว 11 นาที โอ C Stylish C Damage B S โอเค รู้สึกว่า part นี้ก็จบเร็วนะ เหมือนเดิมครับ โอเค คือมันก็แปลกนะ ดันเต้สามารถใช้อาวุธทุกอย่างได้โดยที่ไม่มีใครสอน ซึ่งพี่แก่เขาใช้ครั้งแรกแท้ๆ โอเค โอเคงั้นเดี๋ยวก็ต้องขอจบ mission นี้เพียงเท่านี้นะยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ